มัจจุราชสีน้ำผึ้ง บทที่ 38 จากฐานล่างสูงขึ้นมาถึงสันเขื่อนซึ่งเรายืนอยู่นี้ตามสถิติเขาบอกไว้ว่ามีความสูง154 เมตรและความยาวของสันเขื่อนจากลูกโน้นมาจดลูกนี้วัดตามส่วนโค้งได้486 เมตรนี่เราเพิ่งจะเดินมาหยุดอยู่ได้ครึ่งทางเท่านั้นเองนะครับกว่าจะถึงปลายเขื่อนด้านโน้นบางทีคุณรจนาไฉนจะรู้สึกว่าเมื่อยหรืออาจจะเอารถขึ้นมาวิ่งดีผมจะได้ไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่เขาเสียก่อนและคุณรออยู่ที่นี่ ต้องขออนุญาตด้วยหรือคะ ครับเขาไม่ยอมให้รถของเอกชนผ่านไปตามชอบใจดอกรออยู่ที่นี่เดี๋ยวเดียวเลยครับผมจะขับรถมารับ น้ำเสียงของพ่อเลี้ยงพูนทวีแสดงออกถึงความห่วงใยเอาอกเอาใจอย่างชัดแจ้งไม่เฉพาะวาจาเท่านั้นแม้สายตาของเขาก็บอกถึงความรู้สึกตรงกันคือใครจะทนุถนอมมิให้เท้าแตะพื้นถ้าสามารถจะมีสิทธิ์จะทำได้รจนาไฉนเข้าใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยทีเดียวที่ปล่อยใจให้ซาบซึ้งในความเอื้ออารีของเขา อย่าเลยค่ะจะต้องลำบากไปขออนุญาตเขาเปล่าๆมาเที่ยวอย่างนี้ถ้าไม่ลำบากเสียบ้างก็จะสนุกอะไรล่ะคะ อีกอย่างหนึ่งบางทีจะมีคนขออนุญาตวันละหลายๆรายสงสารเจ้าหน้าที่ที่ต้องเสียสมองสำหรับพิจารณาอนุญาตจนไม่เป็นอันทำงานอะไรเลย แต่คุณก็ต้องทนเมื่อยทนร้อนไม่เป็นไรค่ะดิฉันมีผ้าโพกผมเห็นไหมคะแล้วก็มีขาไว้สำหรับเดินด้วยหญิงสาวอวดอ้าง แม้มองจากข้างบนลงมาข้างล่างแล้วใจหวิวทีเดียวนะคะพ่อเลี้ยงถ้าขอบเขื่อนนี่ต่ำกว่านี่สักหน่อยดิฉันเห็นจะไม่กล้าขึ้นมายืนชิดอย่างนี้แน่กลัวลมตีเอาตกลงไปแหลกเหลวอยู่ข้างล่าง พูนทวีหัวเราะท่าทางห่อไหล่อย่างหวาดเสียวของเธอ ถึงสูงสูงอย่างนี้ถ้าผมเมาพอตึงๆหน้าก็คงไม่กล้ามายืนอยู่ดีแหละดูข้างนี้หวาดเสียวแต่ลองหันมาทางนี้สิครับน้ำเปี่ยมเชิงเขาทีเดียวเหนือเขื่อนภูมิพลนี่ขึ้นไปเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำไงล่ะครับน้ำที่ไหลมาตามธรรมชาติจากเหนือโน่นจะต้องมากักไว้ตรงนี้ทั้งหมดอ่างเก็บน้ำนี่จะเก็บไว้ประมาณ 12,200 ล้านลูกบาศก์เมตรถ้าปริมาณน้ำมากเกินกว่านี้ก็จะได้รับการระบายออกทางอุโมงค์โน่นดูสิครับเขามีท่อระบายน้ำออกหลายทางด้วยกัน ใหญ่โตเหลือเกินนะคะ ครับแทบไม่น่าเชื่อเลยว่านี่เป็นความคิดและฝีมือมนุษย์ แต่ถึงจะสิ้นเปลืองทั้งเงินทั้งเวลาและแรงงานเขื่อนนี้ก็คงจะได้ประโยชน์หลายอย่างจนคุ้มค่านะคะ อ๋อแน่นอนแล้วครับไม่งั้นเขาจะทำมันขึ้นมาทำไมกัน ผลจากการลงทุนลงแรงครั้งนี้เขาจะผลิตกำลังไฟฟ้าได้ถึงปีละ 2,230 ล้านยูนิตโดยไม่เสียเชื้อเพลิงประหยัดได้อีกปีละ370 ล้านนี่เป็นตัวเลขที่น่ายินดีใช่ไหมครับนอกจากเรื่องกำลังไฟฟ้าเขื่อนนี้ยังจะมีประโยชน์ในด้านการชลประทานการคมนาคมทางน้ำ และยังช่วยบรรเทาอุทกภัยลงได้ด้วยทีนี้เราจะไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมใหญ่อย่างเมื่อ 2-3 ปีก่อนอีกละ ในระหว่างการอธิบายอย่างช้าๆน่าสนใจนั้นพูนทวีไม่ได้ใช้สายตาของเขาเป็นประโยชน์แก่ตัวเองโดยการจับจ้องมองดูหญิงสาวที่เขาพึงใจคงมองกราดไปตามจุดต่างๆอันเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์และเมื่อเขาเหลียวมองเธอหลังจากจบประโยคอันยืดยาวแล้วพ่อเลี้ยงหนุ่มจึงรู้ว่าคำอธิบายของเขากลายเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ไปโดยสิ้นเชิง รจนาไฉนก้มหน้าต่ำลงดูพื้นผิวน้ำอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่เหนือเขื่อนนิ่งอยู่ท่วงทีกริยาของเธอดุจรูปปั้นหรือไม่ก็กลายเป็นมนุษย์ที่ต้องคำสาปมิได้เคลื่อนไหว ต่างกันแต่ว่าเมื่อพูนทวีปล่อยเวลาให้ล่วงไปตามสมควรแล้วหญิงสาวก็ระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง คุณรจนาไฉนหญิงสาวสะดุ้งทั้งๆที่เขาออกปากเรียกอย่างแผ่วเบาและอ่อนโยนที่สุดคุณเป็นอะไรไปหรือครับ เปล่านี่คะ เธอปฏิเสธเงยหน้าขึ้นมองดูเขาด้วยแววตาอันแสนเศร้าคุณยังอยากเดินต่อไปจนสุดเขื่อนด้านโน้นอีกไหม คุณเบื่อแล้วหรือคะเปล่าผมไม่เบื่อที่จะพาคุณไปทุกหนทุกแห่งตามแต่ใจคุณปรารถนาแม้ว่าคุณจะอยากเดินขึ้นไปถึงยอดเขาลูกโน้นก็ตามแต่เดี๋ยวนี้ผมรู้ดีนี่นะว่าคุณหมดความสนใจกับเขื่อนนี้เสียแล้วถ้าคุณไม่อยากฝืนใจตัวเองก็ยอมรับกับผมเสียว่าผมเข้าใจได้ถูกต้องเราจะได้กลับไปจากที่นี่ ไม่จริงค่ะโธ่ใครจะหมดความสนใจรวดเร็วอย่างนั้นคะเราอุตส่าห์นั่งรถมาจากสุโขทัยเที่ยวนะคะหญิงสาวพยายามปฏิเสธให้แลดูขึงขังแต่พ่อเลี้ยงพูนทวีกลับยิ้มเหมือนยิ้มให้เด็กดื้อ ความเวิ้งว้างเปล่าเปลี่ยวของพื้นน้ำที่เราเห็นอาจจะทำให้เรารู้สึกเศร้าขึ้นมาโดยไม่ทันรู้ตัวและไม่มีสาเหตุผมเคยเป็นมาแล้วและคิดว่ากำลังจะเป็นแก่คุณเหมือนกันมันเป็นอิทธิพลลี้ลับของธรรมชาตินะครับธรรมชาติกับจิตใจคนมักจะมีส่วนสัมพันธ์กันอยู่เสมอไม่ใช่ของน่าปกปิดเลยนี่ครับ ถ้าคุณกำลังรู้สึกอ้างว้างอยู่จริงๆก็ไม่สนุกแน่สำหรับการเดินฝ่าแดดฝ่าลมต่อไปจิตที่อ่อนแอย่อมทำลายกำลังกายให้อ่อนเปลี้ยนะครับว่าไงจะกลับไหมครับ ถ้าคุณพูนทวีเห็นว่าควรจะกลับก็กลับสิคะหญิงสาวตอบเสียงอ่อยตกลงออกเดินกลับทางเก่าสิครับ พูนทวีบอกยิ้มยิ้มเขาอดขันไม่ได้ว่าหญิงสาวผู้นี้ช่างดื้อรั้นเสียจริงๆทำปากแข็งปฏิเสธโดยไม่รู้ตัวว่าระหว่างการโต้เถียงกันคนละ 2-3 ประโยคนั้นเท้าได้ออกเดินกลับมาตามทางเก่าแล้ว 2-3 ก้าวเป็นการเห็นด้วยกับจิตใจโดยไม่มีเงื่อนไข รจนาไฉนก้มหน้าก้มตาเดินจนกระทั่งถึงพลับพลาปลายสันเขื่อนซึ่งกว้างขวางและมีหลังคากันแดดพลับพลานี้สร้างขึ้นเป็นที่รับเสด็จเมื่อวันเปิดเขื่อนและคงทิ้งไว้เป็นสีสง่าณที่นั้นนับว่าพระบารมีปกเกล้าให้พระสกนิกรได้อาศัยร่มเย็นอย่างแท้จริงเฮ้อร้อนจังเลย พูนทวีถอดหมวกออกมาโบกลมหญิงสาวแก้ปมผ้าผูกผมออกกระพือไล่ความอบอ้าวที่ได้มาสักครู่หนึ่งจึงเอ่ยเบาๆว่า พ่อเลี้ยงคะ ครับ คุณเห็นดิฉันสติไม่ดีหรือเปล่าคะ อ้าวแล้วกัน จริงๆค่ะดูตัวเองคล้ายกับคนบ้าควบคุมสติไม่อยู่อย่างนั้นแหละอยากมาเที่ยวแทบเป็นแทบตายมาถึงแล้วทำปั้มปั้มเป๋อเป๋อจนคุณจับได้ คุณรจนาไฉน เขาเข้ามานั่งบนยกพื้นใกล้เธอพูดเสียงเบาคล้ายปลอบโยนว่า อย่าลงโทษตัวเองอย่างนั้นจะทำให้คุณกลุ้มใจไปเปล่าๆคนเราจะเป็นอย่างไรนั้นขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมผมบอกแล้วว่าธรรมชาติอาจจูงใจให้คนเราเศร้าหมองและเบื่อหน่ายได้ แต่ดิฉันไม่เชื่อว่าพ่อเลี้ยงจะเคยเป็นอย่างดิฉัน เธอแย้งเมินหน้าหนีพูนทวีหัวเราะ ผมเคยเป็นจริงๆนะเคยเป็นเวลามีทุกข์คนเราเวลามีทุกข์แล้วก็ควบคุมสติไม่อยู่ทุกคนนั่นแหละ แต่ดิฉันไม่มีทุกข์อะไรนี่คะ รจนาไฉนเถียงหน้าเชิด ขอให้เป็นเช่นนั้นเถิดผมจะพลอยยินดีด้วยเป็นอันมากคุณทำเสียงเหมือนไม่เชื่อดิฉันหญิงสาวหันมาร้องอย่างฉุนเฉียว แล้วกันชายหนุ่มอุทานพลางหัวเราะท่าทางกระฟัดกระเฟียดของหญิงสาวรจนาไฉนรู้สึกตัวว่าเธอออกจะแสดงอารมณ์เข้าใส่เขามากเกินไปเสียแล้วความจริงอันน่าขุ่นมัวเศร้าหมองที่ซ่อนเร้นอยู่ในใจอาจจะเปิดเผยออกมาเพราะอารมณ์ฉุนเฉียวก็ได้พูนทวียังเป็นชายแปลกหน้าสำหรับเธออยู่หาควรให้เขารู้ลึกซึ้งถึงขนาดนั้นไม่เธอไม่แน่ใจว่าหากเขารู้ฐานะอันจอมปลอมของเธอเข้าไม่ว่าฐานะของการเป็นนางสาวหรือฐานะภริยาของสหายเขาพูนทวีจะหัวเราะเธอหรือไม่ แต่ความรู้สึกตัวของรจนาไฉนออกจะสายเกินไปจริงๆเพราะพูนทวีมองดูเธอด้วยสายตาอันคมกริบเต็มไปด้วยแววเห็นอกเห็นใจอย่างลึกซึ้ง โดยวัยและโดยสภาพเท่าที่มองด้วยสายตาของคนภายนอกอย่างผมคุณก็ไม่น่าจะมีอะไรทำให้เศร้าหมองเลยสักนิดแต่ผมอาจจะรู้ความจริงน้อยเกินไปก็ได้อย่างไรก็ตามขอให้คุณวางใจในตัวผมได้อย่างหนึ่งว่าถ้าคุณมีทุกข์และปรารถนาเพื่อนปรับทุกข์ขอให้คุณนึกถึงผมเป็นคนแรกผมพร้อมที่จะเห็นใจคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือหากคุณต้องการจริงๆนะรจนาไฉน หญิงสาวหน้าซีดเผือดลงด้วยความสะเทือนใจน้ำเสียงอันเต็มไปด้วยความอ่อนโยนเล้าโลมของเขาเรียกร้องความตื้นตันใจให้เกิดขึ้นอย่างง่ายดายอนิจจาผู้ชายคนนี้เป็นใครเขาเหินห่างและใหม่สำหรับเธอเหลือเกินแต่เขาก็ยังใจกว้างพอที่จะเสนอตัวเข้ามาเป็นมิตรสนิทเป็นมิตรแท้ที่รับจะอุปการะช่วยเหลือเธอจะวางใจเขาได้สักเพียงไหนในเมื่อคนแวดล้อมใกล้ชิดตัวเธอแท้ๆยังหมางเมินดูหมิ่นไม่ยอมตอบแทนความดีของเธอแม้เพียงจะโดยการใช้สายตาแสดงความชื่นชม ขอบคุณค่ะ หญิงสาวตอบอย่างแผ่วเบา ดิฉันยังไม่มีสิ่งใดจะรบกวนคุณดอกค่ะ พ่อเลี้ยงพูนทวี ผมไม่บังคับให้คุณรับผมไว้เป็นเพื่อนทุกข์เดี๋ยวนี้ดอก เพราะยังไม่มีสิ่งใดมารับรองว่าวาจาของผมตรงกับความจริงใจ คุณดูผมต่อไปอีกนานๆก็แล้วกัน และสำหรับวันนี้ผมจะเตือนอะไรสักหน่อย คุณจะอนุญาตไหม เชิญตามสบายค่ะ ถ้าคุณแน่ใจว่าคำเตือนของคุณบริสุทธิ์ ผมแน่ใจเสมอว่าแต่คุณเถอะจะเชื่อหรือเปล่าว่าคำเตือนของผมบริสุทธิ์ พูนทวีล้วงบุหรี่จากกระเป๋าออกมาสูบ คุณรจนาไฉนผมเคยได้ยินท่านผู้รู้กล่าวไว้ว่าความทุกข์นั้นเหมือนกับฟองน้ำถ้าเราปล่อยมันไปตามเรื่องในไม่ช้ามันจะลอยตามกระแสน้ำเลยตัวเราไปแล้วแตกกระจายสลายตัวลงในที่สุด ตรงกันข้ามถ้าเราไปยึดมันไว้ครุ่นคิดถึงมันไม่รู้สางซามันก็ไม่ไปไหนวนเวียนอยู่ใกล้ตัวเรานั่นเองไม่เป็นการดีเลยที่เราจะปล่อยตัวให้เป็นเหยื่อของมันอยู่ตลอดชีวิตดิฉันขออภัยที่ได้แสดงกิริยาอะไรออกมาให้คุณพลอยกังวลไปด้วย แล้วต่อไปไม่ช้าคุณจะรู้เองว่ากิริยาของคุณอยู่ในความกังวลของผมเสมอเมื่อแรกที่คุณรับปากว่าจะมาเที่ยวกับผมผมตื่นเต้นยินดีมากรู้ไหมผมยินดีที่จะได้เป็นผู้นำความสนุกสนานชื่นบานมาสู่คุณผมยินดีทั้งที่รู้ว่าความจริงแล้วคุณไม่อยากมาเที่ยวเลยคุณมาเพราะคุณต้องการประชดใครสักคนหนึ่งต่างหาก รจนาไฉนเบิกตาโพลงอุทานอย่างตกใจว่าดิฉันต้องการประชดใครคะ น้ำตาออกมาคลอตาเมื่อจบคำถามแล้วน้ำตาของเธอก็สร้างความพลุ่งพล่านฉุนเฉียวให้แก่พูนทวีอย่างยิ่งเขาพลั้งปากออกมาว่า ปัดนะสิคุณต้องการประชดปัด รจนาไฉนผงะทำปากขมุบขมิบแต่ไม่มีคำใดลอดริมฝีปากออกมา คุณต้องการประชดปัดเพราะเขาเป็นตัวการคาดคั้นให้คุณมากับผมโดยตัวคุณเองไม่อยากมาเลยสักนิด คุณรู้ได้อย่างไรคะ ทำไมผมจะไม่รู้ก็ปัดเองนี่นะเป็นคนไปบอกให้ผมมาชวนคุณ เขาไปบอกให้คุณมาชวนดิฉัน หญิงสาวอุทานเกือบไม่มีเสียง โอ้ช่างไร้กาจอะไรเช่นนี้เขาเองสิมาบอกดิฉันว่าคุณขออนุญาตเขาไว้ ผมไม่เคยขออนุญาตเขาไว้ก่อนพูนทวีพูดเสียงห้วนผมไม่บ้าพอที่จะทำเช่นนั้นได้